สอนบอร์ดไม่รุ่งสอนซุงรุ่งกว่า สปอยทุกซีนเด็ดเจาะเกร็ดทุกโมเมนต์เสียว วันนี้จะมาสปอย เอ วี หนังใหม่แนว Japan เอ วี ซับไทยสุดแซ่บเรื่องเริ่มที่พระเอกหนุ่มสายสกีบอร์ดขั้นเทพที่ชีวิตไม่มีอะไรเด่นเลยนอกจากขี่สโนว์บอร์ดได้โหดกว่าใครเพื่อน วันหนึ่งก็มีเพื่อนสาวสุด cute อยากหัดเล่นบอร์ดกับเขา ตอนแรกพระเอกก็คิดแค่ว่าโอเคสอนให้เพื่อนเล่นไถลไถลลงเขาแค่นั้น แต่พอได้เจอกันจริงๆบนลานหิมะปุ๊บพระเอกถึงกับคิดในใจว่าโอ้โหยูกะใส่ชุดสกีแล้วโคตรน่ากอดร่างก็เพรียวผิวก็ขาว นี่กูจะสอนบอร์ดหรือสอนอย่างอื่นกันแน่วะเนี่ย ยูกะยังเล่นไม่เก่งหกล้มบ่อย พระเอกเลยต้องประคอง แต่ดันประคองเกินไป จากช่วยจับไม่ให้ล้มกลายเป็นกอดแน่นกว่าผัวเมีย ตกเย็นกลับมาพักในบ้านไม้กลางหิมะอากาศหนาวจัด พระเอกก็ใช้มุกโบราณ ถ้าหนาวนักก็มาซบตรงนี้สิ พอได้ใกล้กันความหนาวหายเป็นปลิดทิ้งเหลือ แต่ไฟร้อนๆที่ทำเอาห้องไม้แทบติดไฟ จากนั้นบทเรียนก็ไม่ใช่สอนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้ว แต่เป็นสอนท่าผาดโผนที่ใช้ร่างกายมากกว่าบอร์ด เช้าวันต่อมาทั้งคู่ยังเล่นบอร์ดเหมือนเดิม แต่บรรยากาศเปลี่ยนไป ทั้งคู่จากเพื่อนกลายเป็นคนรัก ตอนจบน่ารักมากแอดแนะนำเรื่องนี้เลยค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับการสปอย Japan เอ วี ญี่ปุ่นซับไทยเรื่องนี้ ถ้าใครอยากให้สปอยเรื่องไหนอีกสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ